สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ในป่านะครับ เรามีขนุนมาให้ช้างด้วยนะครับ บรรยากาศตอนนี้ฝนตกปรอยๆนะครับ ไปตามหาช้างในป่ากันนะครับ วันนี้จะ ทางเหนือจะเรียกว่าคล้ายนะครับ หรือว่าย้ายช้างนะครับ ผมจะย้ายด้วยกันอยู่สองเชือกนะครับ เชือกแรกแม่บุญเป็งนะครับ เชือกที่สอง แม่บัวตองนะครับ ในป่าครับ ร่มรื่นครับ บรรยากาศดีครับ อันนี้เรากำลังเดินเข้าไปนะครับ ช่วงนี้น่านปางช้างเรายังปิดทำการอยู่นะครับ วันนี้วันที่ 28 เมษายนนะครับ 2564 นะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดที่จังหวัดน่านครับ ยังมีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามทางเพจนะครับ น่านปางช้างด้วยนะครับ มีการแจ้งกำหนดการเปิดและปิดนะครับ หรือว่ากำหนดการอะไรต่างๆนะครับ จะอยู่ที่เราจะแจ้งทางเพจนะครับ ตามหาแม่บุญเป็งก่อนนะครับ นี่ครับ เจอแล้วนะครับ แอบซุ่มอยู่ตรงนี้นี่เอง นะฮะ เป็งนะครับ นี่ กำลังยืนแอบอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะแกะโซ่กันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปแกะแม่บัวตองนะครับ นี่มัดอยู่ตรงนี้เอง เอาเป็งเอา โซ่จะแกะยากนิดหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ แกะเสร็จแล้ว เราไปแกะแม่บัวตองกันต่อนะครับ เอา นิ่มอยู่ ตามหาแม่บัวตองนะครับ นี่เราจะทิ้งบุญเป็งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เอา นี่ มาแล้วครับ บัวตองได้ยินเสียงแล้ว จะออกมาเลยนะฮะ ตองมา มัดอยู่ตรงไหนเนี่ย ลืมเลย นี่บัวตองนะครับ เอา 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 นี่ บัวตองนะครับ เอา เอา แกะเชือกก่อน โอ้โห เละเลย เละเลยนะฮะ ทำการแกะเชือกแป๊บหนึ่งนะครับ เอา เอา เห็นอยู่ ดิ มีดก็บ่ได้เอามา โอ้โห เออ ฮู้ละ กำลังแกะหื้อนี่นะ เนี่ยจะได้เตะหวานนี่ เจือกหวานหมดเลย เนี่ยจะได้เตะหวาน เอาไป ไปต่อไป ไปแล้วนะฮะ เอาช้างไปกินน้ำกันนะครับ ไป ไป เอาต่อไป ไป บุญเป็งก็จะรออยู่ด้านล่างนะครับ ไป ลงไป ไป ไปมา ลงไป ไป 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 เอาต่อให้มา เอาให้ ไป โอ้ รีบมากเลยครับ อ๋อ ปังไปไหนกันนี่ ไป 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 ไปก่อน ไป ไป เอา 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 แม่งเอา ไปเลย อ่ะ ขนุน ขนุนของเป็ง ตองเพ่ ตอง ตองเพ่ อ่ะ ตองนี่ เอา ตองนี่ ทีเดียวสองเชือกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปกินน้ำครับ หลังจากที่กินขนุนแล้วนะฮะ บัวตองจะดูอ้วนหน่อยๆ นะครับ กินขนุนอย่างอร่อยอร่อยนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกปรอยๆ นะครับ ร่มรื่นเขียวชอุ่มมากนะครับ เดี๋ยวเรากินเสร็จเดี๋ยวเราชมต่อ EP 2 นะครับ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวติดตามอีก EP 2 นะครับ